สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาสิพามากิน น้ำจิ้มซีฟู้ดราดหอยนางรมเนาะค่ะ หรือว่าหอยนางรมเนาะค่ะราดอันแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเนาะค่ะ ค่ะและผักเฮาก็มีคะน้าเนาะค่ะ อันฟันฟ้าเนาะค่ะ ผักชี โหระพาเนาะค่ะ ค่ะแล้วเฮาก็มีหอมเจียวนำเนาะค่ะ ยังซื้อมาใหม่ๆเลยเนาะค่ะ หอมค่ะ แล้วก็ มีน้ำพริกเผาค่ะ เพื่ออยากเนาะค่ะก็มีน้ำพริกเผาเนาะค่ะ ก่อนที่สิไปกินกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะค่ะ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ข่อยนำเด้อจ้าเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะมื้อนี้กะ แมงไหม้กัดปากเนาะค่ะก็สิออก <laughs> ปูๆตรงนี้หน่อยนึงแน่เนาะค่ะ แต่ว่าเราได้เตรียมของไว้เลยเนาะค่ะเราก็เลยอยากกินเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ ค่ะ อืม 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 มาค่ะพี่น้อง อืม อืม ออกหูวือๆค่ะพี่น้องน่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บ ท้องห้องครั้งแรกนะคะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ เลิกงานมาเพื่อจะได้กินเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดงานแม่งไหม้ต่อยปากค่ะพี่น้อง <laughs> ต่อยประจำค่ะ ช่วงนี้ โหระพาเนาะค่ะ มันสิเข้ากันบ่ ครั้งแรกด้วยนี่ค่ะ โรยหอม โรยอัน หอมเจียวใส่เนาะค่ะ ป๊าดเพิ่งรู้ว่ามันแซ่บ มาใส่ดูค่ะพี่น้อง อันฟันปาก ขออนุญาตเทใส่เนี่ย บ่ได้เตรียม <laughs> ป๊าดมื้อหน้า <coughs> สิได้หามากินอีกแล้วพี่น้อง ติดใจละ แซ่บพี่น้อง หอมแซ่บ ใส่หลายๆเนาะค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง มา มาค่ะ <laughs> ใส่ฝาเนาะค่ะ <laughs> แต่อยากหัวเนาะค่ะ เฮ็ดไปทั่วทีป มาเลยค่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปหอยนางรมเฮาเนาะค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาเนาะค่ะ ก็เบิดแล้วเนาะค่ะ สามแพ็คเนาะค่ะ ทั้งเบิดเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ข้อยนำเด้อค่ะ ปิ๊งๆ เลยเด้อค่ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ